สวัสดีครับอาจารย์อ้อนกันงา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
และสวัสดีครับนายแบบครับ
เอาภาพอันเดิมต่ออันต่อจากอันเดิมใช่ไหม
ครับ ครับ
อันนี้คือขึ้นต้นจาก ทรงแบบช่างภาพ
ทรงแบบช่างภาพนะครับนี่ครับ
ทรงแบบช่างภาพ
เขาจะเอาทรงแบบนี้นะ
ทรงแบบช่างภาพแบบนี้
นี่ครับ ทรงแบบนี้
ด้านหลังก็เป็นรองทรงธรรมดาครับ
นี่ครับทรงแบบนี้ทรงแบบนี้
ครับแบบนี้ครับดูช่างภาพ
ครับ
เราดูนะฮะเพราะว่าทรงผมเขาจะเปิดข้าง
ครับ เปิดข้างนะครับ
เขาจะเปิดข้างนี่เรามีเบอร์ให้เปิดคือหมายความว่าถ้าเอาเบอร์4เบอร์2เบอร์3ก็ได้แล้วแต่เขาจะชอบยาวหรือชอบสั้น
ครับ ชอบสั้นหรือชอบยาวครับยังไง
สำหรับ ทำแบบช่างภาพ
เอาสั้นก็เบอร์ 2ใช้เบอร์ 2นะครับ
เอาสั้นก็แบบช่างภาพก็เอาเบอร์ 2 ครับ ครับ ทีนี้เราดูวิธีตัด
ใส่เบอร์ 2มาเลยนะครับ
สวมฟัน เสร็จแล้วก็เอียงมาอย่างนี้ คือช่างภาพเนี่ยเขาจะมีรอยแสกตรงนี้แต่ว่าเราเอาเบอร์2ไถขึ้นไปปื๊ดมันก็เหมือนช่างภาพแล้วนะ
ครับ ครับ
ปื๊ดนั่นเห็นไหมครับ นี่เหมือนช่างภาพเลยทรงนี้ เบอร์2นะครับ เหินขึ้นไปด้านบนเราก็ลูบออกไป ปึ๊บเบอร์2นี่ก็เบอร์2ปึ๊บเพราะช่างภาพในด้านหลังจะไม่สั้น เห็นไหมครับไถปึ๊บ ปึ๊บใช้นิ้วมือบังไว้ถ้ามันบางคนมีปัญหาเรื่องผมมันหลบฟันปัตเตอร์เลียนแล้วก็เอานิ้วมือแตะเข้ามานิดนึง
ต้องแตะมานะครับ
ถ้าไม่งั้นนะมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าผมมันหลบปัตเตอร์เลียน
ครับผมก็หลบได้เหมือนกันนะผมอ่ะ
ครับหลบ
เขามีชีวิตเหมือนกันใช่ไหมครับ
เขามีชีวิตดูสิครับเวลาเขาหลบเวลาเราดันขึ้นไปผมมันจะเพิงขึ้นไปข้างบนเราก็เอานิ้วมือนี่กดลงมา
ครับ มันเป็นเพิงนะ
มันเป็นเพิงขึ้นไปอย่างนี้เนี่ย
ครับ
เราดูช่างภาพเป็นอย่างนี้จริงๆนี่ดูนะฮะ
ครับ
นี่สรุปด้านข้างทีนี้ดูด้านหลัง
ขอด้านนี้ ขอด้านนี้หน่อย มาดูด้านหลังนะครับ
ด้านหลังของช่างภาพก็จะอยู่ประมาณกลางใบหูนิดหน่อยดูนะฮะเบอร์2ใส่ขึ้นไปเหนือริมใบหูนิดนึง
ครับ
อย่างนี้นี่แต่ไม่ให้สูงมากนะ
เรียกว่าเป็นทรงอะไรนะครับเนี่ย
เขาจะเรียกว่า
เปิดข้าง
เปิดข้างหลังรองทรงไกลๆ
ครับ
นะฮะไกลๆไม่สั้นไม่ขาวไม่นวล
กลางดีกว่า
กลางรองทรงกลางข้างด้านหลังเนี่ยดูนะฮะ
แต่จริงๆเปิดข้างเป็นสูงนะ
สูง
เปิดข้างสูง
ครับเปิดข้างสูงหลังรองทรงกลาง
หลัง ครับโอเค
ครับเปิดข้างสูงหลังรองทรงกลาง ดูนะฮะนี่เปิดข้างสูงหลังรองทรงกลางก็จะเป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวเราเอาเบอร์1มาเก็บอีก ดูนะฮะคัดตัด
นี่เบอร์2นะครับผม
นี่เบอร์2
แล้วด้านบนแล้วครับด้านบนตรงนี้
ด้านบนไม่ต้องตัด
ไม่ต้องนะครับ
ตรงนี้เขานอนมาเขาอะไรมาก็เราก็ซอยฟันปลาเอา
ครับ
ดูนะฮะด้านข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยใช้เบอร์2ทั้งนั้นเลยเห็นไหมครับ มาด้านนี้ก็เบอร์2เบอร์2ด้านนี้ก็เบอร์2ดูนะฮะพอ หางผมตกตรงไหนเราก็เอาแค่นั้นเราก็เอามือดันเข้ามานิดนึง ดันอย่างนี้ จะเหมือนของช่างภาพเลย พอเราถ่ายดูช่างภาพแล้วเป็นทรงอย่างนี้จริงๆ คือใช้เบอร์สองดันขึ้น มีปัญหาตรงที่ดันฟันดันเนี่ยมันจะดันแล้วไม่เข้าเราก็ต้องไปกดมันลงมาใส่กับฟันปัตเตอร์เลียนอย่างนี้ นี่เห็นไหมครับ นี่ เสร็จแล้วนะเนี่ย เป็นทรงช่างแล้วเหลือเดี๋ยวผมแต่งเสร็จแล้วผมจะสรุปให้ดู ครับทรงช่างเขาทำงี้เวลาเรามีไร้สายเราก็แต่งอย่างนี้ปึ๊บ
ครับ
กึบให้มันได้เหลี่ยมแล้วก็
ถ้ามีไร้สายเราก็กดด้วยนะครับ
เราก็ถ้ามีไร้สายเราก็ตะแคงอย่างนี้
ครับ
แล้วก็โค้งอย่างนี้แล้วก็โค้งอย่างนี้อันนี้เขาเรียกว่าทรงช่างภาพชื่อทรงก็คือเปิดข้างหลังรองทรงกลาง โดยใช้เบอร์หนึ่งถูกไหมครับ นี่ดูวิธีดูสไลด์ดูเสร็จแล้วครับเนี่ย ด้านหลังนี่เราก็กึบให้เป็นตัวยูเนี่ยอย่างนี้ปึ๊บ
ด้านหลังก็เป็นตัวยูนะครับก็ตกแต่งเอานะครับ
โดยใช้ฟันปัตเตอร์เลียนตกแต่งเอาอย่างนี้เนี่ยดูนะครับปึ๊บ
ตกแต่ง
ถ้าตรงไหนไม่ดีเอาหวีใหญ่รองไล่ขอบแล้วก็อ้อมมาด้านข้างขวา
ครับ ครับ
ข้างขวาก็มานี่ก็กึบอย่างนี้เป็นตัวยู
ครับนี่ครับสวยเลยครับนี่ครับ
กึบอย่างนี้กึบอย่างนี้เนี่ยกึบตรงไหนมันดำๆก็เอาหวีรองแล้วก็ยังมาดูด้านข้างซ้ายข้างขวาโค้งโค้งข้างหูตรง
ครับ ด้านนี้ก็กึ๊บ
ดังนี้ก็ทำอย่างนี้ครับคว่ำปัตเตอร์เลียนลง
ครับ
กึบอย่างนี้เนี่ยแล้วก็อันนี้ก็ตะแคงข้างมือนิดนึงแล้วก็โค้งมาทางหน้ามันจะได้ฉากพอดี นี่ก็ปึ๊บดูทางหน้าครับเสร็จแล้วครับเนี่ย
ดูข้างหน้านะครับหวีด้านหน้าให้หน่อยนึงครับอาจารย์
ทรงนี้ครับเนี่ย นี่ด้านหน้าหวีอย่างนี้ครับเนี่ยคนพ่อคนคิ้วต่ำเนี่ยจะไปหวีเปิดเผยไม่ได้
หวีมา
ต้องหวีแบบ
ครับ หวีเอียงข้างไปก็ได้ครับ
เอียงข้างอย่างนี้
เอียงข้างไปก็ได้ครับ
เนี่ยเห็นไหม ดูนะครับเสร็จแล้วครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนและขอบคุณมากครับนายแบบครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี